ก็ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมแอดมินแบงค์โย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 นะครับหลังจากที่น้องๆนะครับได้ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมแล้วนะครับเขาก็ต้องการที่จะ แอดขอแจก add-on หน่อยครับบนเซิร์ฟแอดแจกหน่อยนะครับวันนี้นะผมแอดมินนะครับก็ทำมาแจกแล้วนะครับผมเป็นคลิปแจก add-on นะครับ add-on นี้มีที่มี นะครับชื่อว่านะครับผม Bomb Corps เนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่ามันทำไมชื่อแบบนี้นะครับ ลิงก์โหลดนะครับจะอยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะพามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมว้ายนะครับโคตรน่าตื่นเต้นกันเลยอ่ะนะครับผมในเซิร์ฟผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับก็พวกของต่างๆไอ้พวกนี้สามารถกินได้นะไม่ว่าจะเป็นมินไวน์นะครับไม่ว่าจะเป็นแยมมีแยมขอกินแยมก่อนละกันวับวายเพิ่มหัวใจด้วยนะครับผมว้ายเนี่ยมันก็จะมีชาวบ้านนะครับที่แบบเป็นตัวที่แบบเดินแลกของในแบบนะตอนนี้มันผมไม่รู้มันไปไหนอ่ะผมหามันไม่เจอนะที่จริงมันจะเดินอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวเราหามันก่อนแล้วกันเนาะ
2,000 years later.